หนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าแกกำลังจะเป็นผู้ใหญ่คืออะไรรู้ป่ะคือการที่วันนี้แกเป็นคน independent independent คือไม่ยึดติดกับคนอื่นเป็นอิสระ คืองี้หลายคนชอบ แต่ไม่รู้ตัวนะ ชอบเอาความสุขของเราอะไปฝากไว้ที่คนอื่น เช่น แฟน ครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ เช่น คิดว่าถ้าพ่อแม่ฉันทำแบบนี้ถ้าพ่อแม่ฉันเป็นแบบนี้ฉันก็น่าจะมีความสุข ถ้าแฟนฉันเป็นแบบนี้พูดกับฉันแบบนี้ฉันก็จะมีความสุข ถ้าแฟนฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็จะมีความสุข ถ้าเพื่อนที่ทำงานฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ฉันก็จะมีความสุข เก็ตปะ คือบอกก่อนเลยนะว่า mindset เนี้ยคือ mindset ของเด็กที่ยังไม่โตเลย ยังไม่ได้เข้าใจโลกขนาดนั้น หรือเป็นคนที่ EQ ต่ำบอกก่อนนะไอคนที่ EQ ต่ำเนี่ยก็คือฉันเคยเป็นมาก่อน แล้วบอกเลยว่าชีวิต control ยากมากแล้วก็ทุกข์มากๆ เพราะว่าแกคาดหวังความสุขของแกไปผูกกับคนอื่นไง แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ถ้าคนอื่นหรือแม้แต่แฟนแกทำได้ดั่งใจแก แกก็จะมีความสุข แต่ถ้าสมมติว่าแฟนแกไม่ได้ดั่งใจแกหรือทำอะไรที่มันผิดความคาดหวังของแกนิดหน่อยอะแกก็จะเริ่มมีความทุกข์แหละ เพราะว่าเวลาแกเศร้าแกให้กำลังใจตัวเองไม่เป็น แกไม่รู้ว่า คือแกรู้วิธีการให้ตัวเองเศร้า แต่แกไม่รู้ว่าวิธีการที่ทำให้ตัวเองมีความสุขคืออะไร แกต้องรอใครบางคนมาให้กำลังใจ แกต้องรอใครบางคนมา support แก แกถึงจะมีความสุข หรือแกลองคิดดูง่ายๆ คือสมมุติว่าแกมีผู้ชายคนนึงเข้ามาในชีวิต คือตอนนี้ชีวิตแกก็สับสนวุ่นวายมากพออยู่แล้วใช่ปะแต่ผู้ชายคนนี้แม่งเข้ามาในชีวิตแกเว้ย แล้วมีความสุขที่ตัวเองไม่เป็นเลย แกต้องคอยปลอบใจตลอดเวลา ดูแลตัวเองไม่ได้เลย ถามจริง แกรำคาญบ้างไหมวะ ถ้าสมมติว่าแม่งคอยแต่แบบทำไมทำไมทำไมเงี้ยกับฉันทำไมทำไมทำไมเงี้ยกับฉันทำไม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 ถามจริงแกรำคาญไหม คือแกยังจะรักคนนี้ได้อยู่ไหม คือแกจะมองคนนี้เป็นแฟนหรือว่าเป็นภาระวะ เก็ตปะ เพราะฉะนั้นอะ เอาจริงๆนะหนึ่งในความสุขที่โคตรมีความสุขเลยคือ เราเลิกคาดหวังจากใครคนหนึ่งให้เขาปฏิบัติกับเรา ไม่ใช่หมายความว่าเขาทำกับเราไม่ดีได้นะ แต่ในยามที่เราท้อ ในยามที่เราเศร้า ในยามที่เราต้องการกำลังใจ อย่าคาดหวังให้ใครจะมาช่วยแกนอกจากตัวแกเอง เพราะถ้าแกเข้าใจจุดนี้ชีวิตแกจะมีความสุขมาก แกจะไม่ผิดหวังจากอะไรเลย